เพื่อนในยุคดิจิตอลหาง่าย แค่ใส่ซิม แอดไลน์ก็คุยกันได้แล้ว คุยได้แม้ไม่รู้จักกันมาก่อน
นอนได้แล้วลูก จ้าแม่
คุยจนดึกจนดื่น ไม่กี่วันก็นัดเจอกัน สุดท้ายก็ไปกับเขา
แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันดีคะลูก
แม่
อย่าให้สื่อออนไลน์ทำลายชีวิต เพราะแม่ไม่ได้ดูแลคุณตลอดเวลา
Wow.